เฮ้ยทุกคนครับผมเพิ่งซื้อ Android มาเราควรจะต้องมีแอปอะไรในมือถือมั้งอะหรือว่าก็อะไรก็ได้ เจอละ เฮ้ยเฮีย แอปสั่งข้าวจะได้ไม่หิวแอปสั่งข้าวมีอยู่แล้วครับในมือถือปกติอะ โอ้ตัวนี้วิ่งช้าจัด ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ วิ่งตามไม่ทัน โอ้โหไม่ทัน มีครูดาว เมื่อกี้ทำไมวิ่งช้าวะ วิ่งไม่ออกเลยอะเอออันนี้ปกติละ บั๊กอีกอะไอ้สัตว์กูดูทรงละ เกมที่ดีของทุกคน เออมันต้องเดินตามทันดิวะไอ้เหี้ยผมก็งงทำไมตะกี้เดินตามไม่ทัน ก็ตามไม่ทันอยู่ดี ฮะ เอ้า มันโดดไปไหนวะ เอ้าเมื่อกี้มันโดดแล้วมันแล้วหายไปเลย คือทำไมผมตามไอ้เหี้ยนี่ไม่ทันคนเดียววะ
I'm being chased.
ไปไม่โดน ไปไม่โดน ไป ไม่ไม่ใช่บีท <laughs> ไม่มี ไม่ใช่บีทกูเล่นมาตั้งนานไม่มี ไปละ เซอร์วิ่งเร็วกว่ามาเซอร์ไม่ได้วิ่งเร็วกว่าครับ บางผมกด skill Q ไม่ได้ละ เซอร์ไม่ได้วิ่งเร็วกว่าครับ ไม่ได้นะรอบนี้น้อง สวัสดีครับอิโต้ซัง มันจะลุกเอง ใจเย็นเพื่อน น่าจะหลุดแล้วเนี่ยเพราะผมอุ้มเขาไปแล้วรอบนึงอะ เข้าแล้วเหรอใช่นะครับเข้าแล้วครับเกมนี้เข้าแล้วแนวดีทืบเครื่องแรงจัดอะ ไม่ต้องใส่ perk ทืบเครื่องแรงด้วยนะไอสัตว์แต่ทืบเครื่องแรงจัด ทืบเครื่องแรงเหมือนโกหก ตีไก่อ๋อนี่ skill ครับอันนี้คือ skill นะไม่ได้ตีไก่นะตีแค่นี้เองครับตีธรรมดาง้างตีไม่ได้ด้วยครับ ไม่ใช่มัน skill ครับนี่อันนี้ skill ครับ อันนี้ skill skill ครับมันคือ skill ครับมันไม่ได้ตีไกลขนาดนั้นเกมนี้ง้างตีไม่ได้ครับ เกมนี้ง้างตีไม่ได้ด้วยซ้ำครับอืม โอ้โดนมาโคอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เหลือจะเชื่อว่ะ เหลือจะเชื่อแม่ง มีพี่เอกมาโคดิ้นอย่างขี้โกงไงอุ้มได้แค่ห้าวิเลยห้าวิคือเรียบร้อย อุ้มได้แค่ห้าวิ ผมต้องฆ่าแม่งให้ได้ไอ้สัตว์ โอเคนี่ก็สรรหามาเล่นโอ้โหอุ้มได้ห้าวิอ่ะอืม เหมือนอุ้มได้ห้าวิบางคนแม่งหายตัวได้ด้วยไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ ผมตีแม่งลงแล้วแม่งก็วาร์ปหายไปเลย อย่างสุด ไม่ขึ้นไล่ล่าคืออะไรวะ ไม่ขึ้นไล่ล่าคืออะไรอ่ะ ไม่ขึ้นไล่ล่าให้ดูดิ แล้วคือกูก็ตามไอ้ที่ตัวเนี้ยตามไม่ทัน ตั้งแต่ต้นเกมแล้วตัวเนี้ยตามไม่ทันแล้วก็ไม่ขึ้นหวัดรัด
I'm being chased.
เรียบร้อย อืม ตามนั้นแหละครับ ผมตีสามทีแล้วครับตีไม่โดนตีไม่เข้าเลย
Killer's chasing me.
ใช่ครับยังไงก็ใช่ เนี่ยมันวิ่งได้ตลอดเลยครับ
I'm being chased.
เนี่ยคือผมตามมันไม่ทันตั้งแต่ต้นเกมแล้วเว้ย ผมบอกแล้ว ผมตามมันไม่ทันตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับตีก็ตีไม่โดนตีก็ตี
Killer is chasing me.
ไม่เข้า
Killer's chasing me.
เนี่ยดูอันนี้ปกติครับเห็นปะเห็นคนปกติปะ เห็นปะ อันเนี้ยคนปกติเห็นปะ เห็นปะ ผมบอกแล้วครับมันวิ่งตามไม่ทันมันเกินไปครับ ตีไม่เข้าครับตียังไงก็ตีไม่เข้าครับ มีทุกอย่างอ่ะ มึงจะเอา item อะไรอ่ะ slow ด้วยเดินไม่ออกอีกเย็ดเข้ มึงจะเอา item อะไรอ่ะครับ อืมมี item ทุกอย่างอ่ะมีหมวกกันน็อกมีกล้องมี slow เอา item อะไรอ่ะครับวิ่งตามไม่ทัน เนี่ยตีไม่เข้าครับติดหมวกกันน็อกรัวๆครับ เนี่ยวิ่งตามไม่ทันมันไม่มีหรอกครับวิ่งตามไม่ทันอ่ะ ผีอ่ะผมเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟ test มันวิ่งตามจะแปลเป็นของเหี้ยอะไรก็วิ่งตามทันครับขนาดในทุ่งข้าวโพดที่โกงๆยังวิ่งตามทันเลย เชี่ยไม่ต้องมาจีจีหรอกไอเด็กหน้าหี ข้างๆกูจะตบกระบาลให้ด้วย ไอ้เหี้ยกูง่วงง่วงอยู่กูตื่นเลยไอ้เหี้ย